ดูครับโอ้โห แน่นปักอย่างนี้ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ เราจะมาลง กล้วยตานีด่างกันครับ เอากล้วยตานีด่างลงดินครับผม ตอนนี้ก็ประมาณเอวผมแล้วนะครับ รากแน่นแล้วด้วยตอนนี้เราจะมาตั้งแม่กันนะครับ โดยการเอาลงดิน ตัวนี้คือหลุมที่ผมขุดประมาณสัก60 เซนนะครับ แล้วก็ ดินด้านล่างของผมเป็นที่บ้านเป็นดินเหนียว นะครับ ไม่เหมาะกับการ เจริญเติบโตของพืชสักเท่าไหร่ ผมก็เลยเอา ขุยมะพร้าวนะไอ้กากมะพร้าวครับแล้วก็ ซื้อดินมาครับดินดำมาลองก้นหลุมแล้วก็ขุดลึกลงไปประมาณครึ่งเมตรครับเพื่อให้รากมีบริเวณพื้นที่ได้เดินเนาะ เดี๋ยวคราวนี้มาดูกันครับ ว่า จะสำเร็จไหมครั้งแรกของผมด้วยครับ อ่ะ ตามมาเลยครับ วันนี้มีตากล้องกิติมศักดิ์นะครับ นี่คือหลุมที่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับดูครับอ่ะกล้องซูมหลุมให้ดูหน่อยครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ ลึกอยู่ครับ ตอนนี้ ถึงเวลาเอากล้วยออก ให้เอาน้ำราดให้ดินมันยวบหน่อยนึงก่อนนะครับ ให้มันนิ่มนิดนึงนะครับ ตอนนี้การเอาออกเนี่ย สำคัญเลยให้ดูก่อนครับดูรากครับ ดูรากครับเห็นไหมครับ ทะลุมาแล้วครับน้องอยากจะออกมาอยู่ข้างนอกแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราต้องค่อยๆเลยเนาะ ต้องค่อยๆเลยนะครับ อุตส่าห์เลี้ยงมาขนาดนี้แล้วมากระทบกระเทือนตอนนี้ เสียดายตายเลยครับ ก็ค่อยๆขุดออกมาก็อาจจะมีขาดบ้างครับแต่พยายามให้มันน้อยที่สุดนะครับราก โอ้รากฝอยน้องเขาเต็มเลยนะครับเนี่ย ดูครับกล้องซูมเห็นไหมกล้องเห็นรากไหมครับ ดูรากฝอยครับเต็มเลย เดินดีมากครับรากมาหลายหลอดแล้วครับ ตั้งแต่ทำ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ปึ๊บ เอาละครับคือวิธีเนี่ยไม่ต้องเอาดินน้องออกเยอะนะครับเอาไปทั้งดินเลยนะครับ อย่างนี้ครับดูรากครับ ดูครับโอ้โห แน่นปักอย่างนี้ คราวนี้เรามาลงกันเลยครับ คือเราไม่ต้องเอาลงไปลึกนะครับตั้ง จริงๆตั้งไว้ให้มันสูงๆหน่อยก็ดีรากก็ได้มีพื้นที่เดินเยอะๆนะครับเนี่ย ไม่ต้องลงเยอะครับ คราวนี้ เอาลงตรงกลางนี้แล้วเนาะ จบแล้วตอนนี้ดินตรงนี้ก็ไม่ต้องเอาออกครับไว้ตรงนี้เลยแล้วเราก็เอาดินกบเห็นไหมครับว่าผมจะให้ ลงไปแค่จากระดับพื้นดิน นิดเดียวเองครับประมาณฝ่ามือหนึ่ง ครับเขาจะได้ เพราะว่าผมรองก้นหลุมไว้ด้วยวัสดุปลูกนะครับเขาจะได้รากเขาจะได้แทงมีพื้นที่แทงเยอะๆนะครับและเวลาอีกอย่างหนึ่งเวลาขุดหน่อขุดลูกมันขุดง่ายครับถ้าไปฝังลึกมันขุดยากก็ต้องขุดลงไปลึกครับ อันนี้ก็ลุยเลยครับ ลืมบอกไปว่าตัวก้นหลุมเนี่ยผมใช้น้ำยา ชีวภาพตัว ที่ ฆ่าเชื้อราครับ ราดลงไปทิ้งไว้แล้วนะครับ ราดไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว ให้ดูสภาพดินข้างล่างผมดินเหนียว เห็นไหมครับดูครับ โอ้โหขนาดมือกดไปยังไม่ลงเลยครับแล้วรากมันจะลงได้ไงครับผมก็เลยต้องขุดลึกขุดเยอะขุดใหญ่เลยครับ นี่ก็จะเป็นตัวดินที่ซื้อต้นไม้มาครับเหลือก็มาใส่เลยเพราะมันเป็นดินร่วนอยู่แล้วครับ มันเปียกชุ่มนิดนึงก็แล้วออกยากนิด ตรงนี้เดี๋ยวต้อง เอาอะไรลองนิดนึง รากน้องจะได้ตรงๆเอ้ยต้นจะได้ตั้งตรงนิดนึงครับ โอเคตอนนี้ เหลืออีกอย่างหนึ่งครับเดี๋ยวผมมา ปิดข้างบน ผมก็จะเอากากมะพร้าวปิดอีกรอบหนึ่งครับ นี่คือกากมะพร้าวนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ให้หมดก่อน สร้างความร่วนให้ดินนะครับ นี่ก็จะเป็น ตัวขุยมะพร้าวนะครับเอาโปะข้างหน้าครับ รักษาความชุ่มชื้น นะครับ นี่ครับตัวขุย อย่าไปเสียดายของครับใส่ไปเยอะๆต้นไม้เราแพงครับ อัดไปเยอะๆครับ โอเค ตอนนี้ ไอ้ส่วนที่มันใช้ไม่ได้เนี่ย ที่ผมก็ปิดไว้อย่างนี้บ้างก็ได้ครับ คืนเพราะมันเป็นทรายๆเนาะหญ้าๆเพื่ออะไร เดี๋ยวอุ้ย เดี๋ยวมันจะเป็นบ่อ ดินเราก็มีน้อยเดี๋ยวมันจะเป็นบ่อครับพอเป็นบ่อแล้วเดี๋ยวน้ำมันจะขังครับ ขังก็กล้วยจะรากเน่า มันจะเป็นอย่างนี้ เราขออนุญาต
โอ้ยลงถ้วยลงถ้วย
ก็ลากมาให้หมด ลากมาให้หมดอย่างนี้นะครับ พอดีเพื่อนบ้านเข้ามาทักทายไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับน้าเดี่ยวสามารถพูดได้ครับ น้าเดี่ยวนี่ก็คือเป็นเพื่อนบ้านสุดที่รักของผมนะครับกินชวนผมกินเบียร์แหละคนเนี้ย
สุดสุดลงดินแล้วสุดสุดสุด
กึ่มมาก็คนละหนึ่งครับหนึ่งกอลัม พอดีมีอะไรนะ
เบาๆเบาๆจัดเบา
คุณมนคุณสงสัยไหมว่าผมเอาอันนี้มาทำอะไร
ไม่ครับ
คุณ
อ๋อทำอะไรครับผม
ถ้าคุณไม่สงสัยแล้วผมจะตอบผู้ชมได้ไงคุณต้องสงสัยดิ สงสัยหน่อย
สงสัยอะสงสัยก็ได้ครับ
จะไม่สงสัยเลยมันเป็นไปไม่ได้ครับ ผมมาทำอะไร
มาทำอะไรครับ
ผมจะมาไว้รัดอย่างนี้เห็นไหม
โอเค รัดเพื่ออะไรครับ
รู้ว่า มันเป็นรัดไว้เป็นไม้เนี่ยแหละครับป้องกันอะไรรู้ไหม
อืม
ป้องกันเวลาลมพายุมาไงกล้วยมันยังไม่แข็งแรงรากมันยังไม่ยึด
อืม
อ่ะ สต็อปก่อน ครับแล้วก็มัดติดไว้อย่างนี้ ไม่มีอะไรครับ นี่ครับเฮ้ยคุณช่วยผมถือได้ปะ
อืม
คุณช่วยผมถือตรงนี้จับตรงนั้นนั่น
ถือไหนฝั่งไหน
ฝั่งเนี้ยคุณเอาขาคุณแตะไว้ก็ได้ อ๋อคุณถือได้อยู่นะ
โอเค
ถ้าคุณ เดี๋ยวต้องเอาลง นะครับ ดูครับ โอเคหากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ Dreamer Family เราพบกันใหม่ครับ